นั้นมีเบื้องหลังอะไรที่ซ่อนอยู่ ห้ามพลาดความลับที่เปลี่ยนชีวิตทั้งสองคนไปตลอดกาล ผู้กำกับชื่อดังอย่าง ธนา เดินออกจากกองถ่ายกลางกรุงเทพ เหงื่อซึมทั่วแผ่นหลังจากแสงแดดแรงกล้า เสียงรถยนต์ดังระงมเคล้ากับกลิ่นไอเสีย เขายกมือบังแดดมองหารถกลับบ้าน ขณะเดินผ่านสะพานลอย สายตาเขาสะดุดกับร่างชายคนหนึ่ง นั่งขัดสมาธิอยู่มุมเงามืดของบันได เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งผมเผ้ายุ่งเหยิง ถ้วยเก่าตั้งอยู่ตรงหน้าใส่เหรียญเพียงไม่กี่บาท ธนาเอื้อมมือควักแบงค์ร้อย หย่อนลงไปในถ้วยโดยไม่มองหน้า แต่เสียงหนึ่งทำให้เขาชะงัก ขอบใจนะ ธนา เสียงนั้นคุ้นเคยอย่างประหลาด เขาหันกลับไปทันที ใบหน้าชายขอทานนั้น เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลา แต่ดวงตายังสื่อถึงความทรงจำบางอย่าง หัวใจของธนาเต้นแรงขึ้น เหมือนกำลังไล่ตามบางสิ่งที่หายไป คุณรู้จักผมได้ยังไง ธนาถามเสียงแผ่ว ชายขอทานยิ้มน้อย หาหะ ก่อนจะพูดชื่อหนึ่งออกมา พี่ทรงพล ชื่อที่เขาไม่ได้ยินมานานกว่ายี่สิบ ปี ชื่อของพี่ชายที่หายตัวไปหลังเหตุการณ์ไฟไหม้ โลกของธนาหยุดนิ่งทันที เสียงรถเสียงคนจางหายไปหมด เหลือเพียงเสียงลมหายใจของตัวเอง และเสียงหัวใจที่เต้นรัวแทบทะลุอก เขาทรุดลงนั่งข้างชายคนนั้น จ้องมองใบหน้าอย่างตั้งใจ ความทรงจำสมัยเด็กผุดขึ้นมาทีละภาพ คืนที่ไฟไหม้บ้าน เสียงร้องขอความช่วยเหลือ และเงาร่างที่หายเข้าไปในเปลวไฟ เป็นไปไม่ได้พี่ตายไปแล้ว ธนาพูดออกมาโดยไม่รู้ตัว ชายตรงหน้าเพียงหลับตา ก่อนจะเอื้อมมือมาวางบนบ่าของธนา ถ้าไม่ใช่โชคชะตาพี่คงไม่มีวันได้พบเธออีก เสียงนั้นเต็มไปด้วยความอ่อนล้า แต่น้ำหนักของความจริงทำให้ธนาแทบล้มทั้งยืน เขามองไปรอบตัว ผู้คนเดินผ่านไปโดยไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้น แต่สำหรับเขา โลกทั้งใบกำลังเปลี่ยนไป ธนาสูดหายใจเข้าลึก พยายามควบคุมความรู้สึกสับสน เขาจับมือชายคนนั้นไว้แน่น พี่หายไปไหนมาตลอดยี่สิบปี คำถามหลุดออกจากปากโดยไม่ทันคิด น้ำตาเริ่มคลอเบ้า เสียงลมพัดผ่านสะพานลอยอย่างเยือกเย็น ขณะที่ชายตรงหน้า เงยหน้ามองฟ้า และเตรียมเล่าเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิด คืนนั้นพี่รอดออกมาได้ เสียงของเขาเบาราบเรียบแต่หนักแน่น แต่พี่โดนไม้ตกใส่หัวความจำหายไปหลายปี เขาหยุดนิ่ง เหมือนกำลังต่อภาพที่กระจัดกระจายในหัวให้เป็นเรื่องเดียวกัน ตอนเริ่มจำอะไรได้ทุกอย่างมันสายไปแล้ว พ่อแม่เสียบ้านไม่มีไม่มีใครเหลือ เขายิ้มเศร้าดวงตาแดงคลอ ธนานิ่งงัน เหมือนโดนดึงกลับไปในอดีต คืนที่เขายืนมองไฟไหม้บ้านทั้งหลัง เสียงพี่ชายเรียกแต่เขาไม่ได้ตอบ พี่พี่คือคนที่ผมคิดว่าตายไปแล้ว เสียงของธนาแหบพร่าหัวใจหนักอึ้ง ชายตรงหน้าพยักหน้าช้า หาหะ ก่อนจะเอื้อมมือมาคว้าเหรียญไม่กี่บาทในถ้วย เงินแค่นี้ไม่เท่ากับการได้เห็นหน้าน้องชายอีกครั้ง ธนาเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงกับน้ำตาไหลเงียบ หาหะ เขาไม่สนว่าคนรอบข้างจะคิดยังไง เพราะตอนนี้ทั้งโลกของเขามีแค่คนตรงหน้า กลับบ้านกับผมเถอะครับพี่ เสียงนั้นแน่วแน่เต็มไปด้วยความรู้สึก ชายขอทานชะงักเล็กน้อย มองไปที่ถนนเบื้องหน้า รถยนต์วิ่งผ่านเสียงดังไปทั่ว แต่ทุกอย่างดูเงียบงัน เขาพึมพำ พี่ไม่แน่ใจว่าตัวเองยังเป็นคนเดิมได้หรือเปล่า ธนาจับมือพี่ชายแน่น ไม่เป็นไรแค่พี่อยู่ก็พอแล้วสำหรับผม ลมเย็นโชยผ่านอีกครั้ง แสงแดดเริ่มอ่อนลง ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มอ่อน ใต้สะพานลอยที่วุ่นวาย สองพี่น้องนั่งอยู่เคียงกัน ในความเงียบที่อบอุ่น แต่ในใจของธนา คำถามหนึ่งยังคงดังก้องไม่หยุด ใครกันที่บอกว่าพี่ตายไปแล้ว คำถามนั้นกรีดลึกเข้าไปในใจ เหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่หลังม่านความทรงจำ ธนาขมวดคิ้ว พยายามนึกย้อนกลับ คืนที่เกิดไฟไม่ทุกคนแตกตื่น แต่มีบางอย่างผิดปกติ เขาจำได้ลาง หาหะ มีชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ในชุดดับเพลิงแต่ไม่มีตราสัญลักษณ์ เดินออกมาจากบ้านก่อนใคร ชายคนนั้นบอกกับเขา ว่าพี่ของเธอไม่รอด แต่ในความวุ่นวาย ไม่มีใครสงสัย พี่ตอนที่ฟื้นขึ้นมาอยู่ที่ไหน ธนาถามเสียงสั่น พี่ชายเงียบไป สายตามองต่ำมือสั่นเล็กน้อย โรงพยาบาลเล็กๆนอกเมือง ไม่มีเอกสารไม่มีใครมาเยี่ยม พอจำอะไรไม่ได้ก็ถูกส่งต่อไปเรื่อยๆ เหมือนไม่มีตัวตนอยู่ในระบบ ธนาเริ่มใจเต้นแรง ภาพบางอย่างในอดีตเริ่มกลับมา ตอนเด็กพ่อเคยพูดว่า ระวังคนที่ใกล้ชิดที่สุด อาจเป็นคนที่ซ่อนอะไรไว้มากที่สุด พี่ชายเงยหน้าขึ้น สบตาเขานิ่ง ธนาในคืนนั้น มีใครอยู่กับพ่อไหมก่อนบ้านจะไฟไหม้ ธนาชะงัก ขนลุกซู่ทั้งร่าง เขานึกถึงคนเพียงคนเดียว ลุงศักดิ์ ชื่อที่เขาไม่เคยสงสัยมาก่อน ลุงที่อาสามาช่วยดูแลหลังจากเหตุการณ์นั้น คนที่อยู่กับครอบครัวทุกช่วงเวลา คนที่พาเขาออกมาจากบ้านก่อนใคร ดวงตาธนาเบิกกว้าง ภาพทั้งหมดเชื่อมต่อกันเป็นเรื่องเดียว ทุกการกระทำทุกคำพูด มันไม่ได้บังเอิญ เขาหันกลับมามองหน้าพี่ชาย เสียงสั่นพร่าด้วยความโกรธปนตกใจ พี่คิดว่าเขาเกี่ยวข้อง พี่ชายหลับตาช้า หาหะ พยักหน้าเพียงเล็กน้อย ใต้สะพานลอยกลางกรุงเทพ แสงสุดท้ายของวันส่องกระทบใบหน้าของสองพี่น้อง ในขณะที่ความจริงที่ถูกฝังมานาน กำลังค่อยๆโผล่ขึ้นมาทีละชิ้น พี่ไม่มีหลักฐาน แต่หัวใจพี่บอกว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ เสียงของเขาสั่นไหว เหมือนอดกลั้นความเจ็บปวดมานานนับปี ธนานั่งนิ่ง ร่างกายชาไปหมด ลมหายใจติดขัด ภาพในอดีตย้อนกลับมา ลุงศักดิ์ที่จับมือเขาแน่น ตอนวิ่งออกจากบ้าน สายตาคู่นั้นแปลกประหลาด ไม่ใช่ความตื่นกลัว แต่เป็นความรีบเร่งแบบมีเป้าหมาย เขาเคยคิดว่าลุงช่วยเขาไว้ แต่บางอย่างในความทรงจำนั้น กลับไม่เคยสมเหตุสมผล แล้วทำไมพี่ไม่ตามหาผม ธนาถามเบาๆน้ำตาซึม พี่ชายถอนหายใจ พี่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ไม่มีใครเชื่อไม่มีใครจำชื่อพี่ได้ ชื่อพี่ถูกลบหายไปจากทะเบียนบ้าน ถูกลบ ธนาทวนคำเสียงสูง พี่ชายพยักหน้า ตอนที่เริ่มจำอะไรได้พี่ไปที่อำเภอ เจ้าหน้าที่บอกว่าชื่อพี่ไม่เคยอยู่ในครอบครัวนี้ มีแต่ชื่อพ่อแม่แล้วก็ ธนา หัวใจของธนาหล่นวูบ มือกำแน่นจนสั่น เขาลบชื่อพี่ออกเพื่อให้เรื่องจบ เพื่อให้ไม่มีใครถามว่าพี่หายไปไหน สายลมแรงพัดผ่านอีกครั้ง ฝุ่นปลิวว่อนราวกับโลกเองยังไม่อยากฟังความจริงนี้ ธนาเงยหน้าขึ้น มองท้องฟ้าสีแดงเข้ม ความรู้สึกสับสนโกรธ เสียใจ ถาโถมเข้ามาพร้อมกัน แต่ในหัวกลับมีเพียงความคิดเดียว ต้องมีใครรับผิดชอบกับเรื่องนี้ ธนาลุกขึ้นยืนช้า หาหะ สายตาแน่วแน่ แม้หัวใจยังสั่นไหว พี่พอจำที่อยู่ลุงศักดิ์ได้ไหม พี่ชายพยักหน้าเบา หาหะ ถ้าเดินผ่านซอยนั้นพี่ยังจำกลิ่นอับของบ้านหลังนั้นได้ดีธนาหยิบโทรศัพท์ มือสั่นเล็กน้อย แต่เสียงของเขามั่นคง เราจะไปที่นั่น คืนนี้ พี่ชายลุกขึ้นตาม ขาที่อ่อนแรงพยายามก้าวตามธนา แต่แววตาเต็มไปด้วยบางอย่าง ความหวัง ทั้งสองเดินฝ่าผู้คน ผ่านเสียงรถราวุ่นวาย เหมือนโลกทั้งใบกำลังหายไปด้านหลัง มีเพียงเส้นทางข้างหน้าที่รอคำตอบเดียวเท่านั้นธนาไม่พูดอะไรระหว่างทาง แต่ใจเขาเหมือนจะระเบิด ภาพในวัยเด็ก รอยยิ้มของพ่อ เสียงหัวเราะของแม่ คำว่าครอบครัวที่เคยสมบูรณ์ ทั้งหมดถูกพรากไปในคืนเดียว ไม่นานพวกเขาก็มาถึงซอยแคบ หาหะ ไฟถนนกระพริบเป็นจังหวะ บรรยากาศเงียบราวกับไม่มีใครอยู่ บ้านไม้หลังหนึ่งตั้งอยู่กลางซอย หลังคาทรุดโทรม หน้าต่างปิดแน่น แสงไฟลอดออกมาบางจุด นี่แหละ พี่ชายกระซิบเบา หาหะ ที่ที่พี่เคยเห็นเขาเข้าออกธนายกมือขึ้นจะเคาะประตู แต่แล้วเขาหยุด เพราะได้ยินเสียงบางอย่างจากข้างใน เสียงสนทนา แผ่วเบาแต่ชัดเจนพอให้ได้ยินบางคำ ไม่มีทางที่มันจะรู้ เรื่องที่มันจบไปนานแล้วธนาชะงัก หันไปสบตาพี่ชาย หัวใจเขาเต้นรัว เหงื่อผุดเต็มหน้าผาก เสียงจากในบ้านยังดังต่อเนื่อง ถึงเวลาที่ความจริงต้องถูกเปิดเผยแล้วธนาพึมพำเบา หาหะ เขายื่นมือไปจับลูกบิด ประตูไม้เย็นเฉียบในมือ ชั่วขณะนั้น เขารู้ดีว่าเมื่อเปิดเข้าไป ทุกอย่างจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงบานประตูไม้ดังเอียดเบา หาหะ เมื่อธนาค่อยๆผลักมันเปิดออก กลิ่นเก่าชื้นปะทะจมูกทันที เหมือนกลิ่นของอดีตที่ถูกฝังไว้นานหลายปี แสงสลัวจากหลอดไฟสีส้มในห้องกลางบ้าน เผยให้เห็นเงาร่างชายชรา นั่งหันหลังอยู่บนเก้าอี้ไม้โยก ลุงศักดิ์ หันขวับมา ดวงตาเบิกกว้างทันทีที่เห็นธนา ธนาทำไมมาอยู่ที่นี่ เสียงเขาสั่นสะดุดเหมือนคนที่ไม่ทันตั้งตัว ธนายืนนิ่ง พี่ชายก้าวเข้ามาช้า หาหะ เงาร่างของเขาทำให้ลุงศักดิ์ผงะ มือที่ถือถ้วยชากระตุก ของเหลวในถ้วยสั่นไหว เหมือนความกลัวที่กำลังกัดกินหัวใจ เขาไม่ตายลุงโกหกผมมาตลอดธนาพูดช้าๆชัดทุกคำ แววตานิ่งแต่เปี่ยมด้วยแรงอารมณ์ ลุงศักดิ์ลุกพรวดขึ้น เสียงเก้าอี้ล้มดังลั่น มันมันอธิบายได้ธนา ทุกอย่างมันจำเป็นต้องทำ จำเป็น เสียงของธนาเย็นเยียบ เผาบ้านลบชื่อพี่ออกจากทะเบียน ทั้งหมดนั่นเพราะอะไร ลุงศักดิ์หายใจหอบ เหงื่อเม็ดใหญ่ผุดขึ้นเต็มหน้า เพราะพ่อของแกจะเปิดโปงเรื่องที่ไม่ควรพูด เขารู้ว่าใครในตระกูลนี้ฟอกเงิน ห้องทั้งห้องเงียบกริบ พี่ชายธนาก้าวเข้ามาใกล้ แววตาเขาแข็งกร้าว แล้วพี่ล่ะ แค่เพราะอยู่ผิดที่ผิดเวลาเลยต้องหายไปจากโลกนี้ ลุงศักดิ์ไม่ตอบ เขาทรุดลงนั่งบนพื้น ร่างสั่นเหมือนคนหมดเรี่ยวแรงธนาเดินเข้าไปใกล้ เขามองชายชราตรงหน้า ผู้ที่เคยเป็นเสมือนผู้ปกครอง กลับกลายเป็นคนที่เขาไม่อาจให้อภัยได้อีก ลุงรู้ไหมคำว่าครอบครัวมันหมายถึงอะไร ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงความเงียบที่หนักอึ้ง และเสียงลมหายใจที่ดังขึ้น จากความจริงที่เพิ่งถูกเปิดเผยธนาหันกลับไปมองพี่ชาย แล้วพูดเสียงหนักแน่น เราจะไม่เงียบอีกต่อไป พี่ชายพยักหน้า ในแววตาของเขา มีทั้งความเจ็บปวดและการให้อภัย แสงไฟในบ้านเก่ากระพริบวูบหนึ่ง ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสนิทอีกครั้ง ยกเว้นเสียงหัวใจที่เริ่มกลับมาเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน ของพี่น้องที่เพิ่งได้เจอกันอีกครั้ง พร้อมกับความจริง ที่ไม่มีใครกล้าพูดมาตลอดชีวิตธนาหยุดยืนกลางห้อง มองไปรอบ หาหะ ภาพเก่าๆบนผนังบ้าน กล่องเอกสารฝุ่นจับวางอยู่มุมหนึ่ง เขาเดินไปเปิดมันอย่างระมัดระวัง ภายในเต็มไปด้วยกระดาษเก่า บางแผ่นมีตราครอบครัว บางแผ่นเป็นเอกสารการเงิน พี่ชายเดินมาชะโงกดู ก่อนหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมา สีหน้าเปลี่ยนทันที นี่มันบัญชีรายชื่อโอนเงินผิดกฎหมาย มีชื่อของคนในตระกูลเราเกือบทั้งหมดธนาเบิกตากว้าง เอกสารเหล่านี้คือหลักฐาน หลักฐานที่พ่อของเขาอาจเคยเก็บไว้ ก่อนจะหายไปพร้อมไฟ เขาเงยหน้าขึ้นมองลุงศักดิ์ ที่นั่งนิ่งน้ำตาคลอ ลุงปิดมันไว้ทั้งหมดเพื่อปกป้องใคร ธนาถามเสียงหนักแน่น หรือเพื่อปกป้องตัวเอง ลุงศักดิ์ไม่ตอบ แต่ท่าทางบ่งบอกทุกอย่าง คำตอบไม่ต้องใช้คำพูด พี่ชายหันไปมองนาฬิกาเก่าในบ้าน เสียงเข็มนาฬิกาดังเป็นจังหวะ แต่ทุกวินาทีดูหนักอึ้ง เราต้องเอาเรื่องนี้ออกไปจากที่นี่ ต้องให้คนรู้ความจริง ธนาเก็บเอกสารทั้งหมด ใส่ในแฟ้มเก่าๆที่หาได้จากบ้าน มือของเขาสั่นเล็กน้อย แต่สายตาเต็มไปด้วยความแน่วแน่ ลุงศักดิ์เงยหน้าขึ้น เสียงแผ่วเบา ลุงขอโทษ ธนาไม่ตอบ เขาเพียงพยักหน้า เป็นการให้อภัยในแบบที่เจ็บที่สุด สองพี่น้องเดินออกจากบ้านหลังนั้น ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท แสงไฟริมถนนทอดเงายาวตามร่างพวกเขา ในมือของธนา มีเอกสารที่หนักกว่ากระดาษหลายแผ่น มันคือความจริงที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย และมันคือความรับผิดชอบที่เขาเลือกแบกไว้ คืนนี้ เขาไม่ได้แค่ได้พี่ชายกลับคืนมา แต่ยังได้รู้ว่า ความยุติธรรมอาจใช้เวลา แต่ไม่มีวันหายไปจากโลกนี้ตลอดกาล เสียงรองเท้ากระทบพื้นปูน ก้องสะท้อนในตรอกแคบที่เงียบสงัด ธนาเดินนำ พี่ชายเดินตามหลัง ทั้งสองไม่มีใครพูดอะไร แต่ใจของพวกเขาเต็มไปด้วยเปลวเพลิงของความมุ่งมั่น แสงจากป้ายร้านข้างทาง สะท้อนเงาทาบบนใบหน้าของธนา รอยแผลเก่าทางใจเริ่มสมาน ด้วยพลังของความจริง พรุ่งนี้เราจะไปที่สถานีตำรวจ เขาพูดขึ้นเบาๆแต่ชัดเจน พี่ชายพยักหน้า ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงพี่จะอยู่กับธนา ธนายิ้ม เป็นรอยยิ้มที่แทบไม่เคยปรากฏบนใบหน้าเขามานาน ขณะที่พวกเขาเดินผ่านร้านขายของเก่า หญิงชราหน้าร้านหันมามอง แล้วยิ้มให้อย่างอบอุ่น พี่น้องคู่นั้นเหมือนเคยเจอกันที่นี่เมื่อนานมาแล้วเลยนะ เธอพูดกับตัวเองเบา หาหะ ก่อนจะหันกลับไปที่ร้าน ธนาเหลือบมอง แสงไฟวูบหนึ่งสะท้อนผ่านหน้าต่างร้าน ทำให้เขาเห็นเงาตัวเองเคียงข้างกับพี่ชาย ในเงานั้น เขาไม่ใช่เด็กชายที่โดดเดี่ยวอีกต่อไป เมื่อถึงทางแยก พี่ชายหยุด มองไปทางซ้ายซึ่งเป็นทางกลับซอยที่เขาเคยเร่ร่อนอยู่ ถ้าพี่กลับไปตรงนั้นพี่อาจจะไม่มีวันกลับมาได้อีก ธนาเดินไปจับไหล่พี่แน่น พี่ไม่ต้องกลับไปที่นั่นแล้ว เราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน ลมกลางคืนพัดมาอีกครั้ง เย็นแต่ไม่หนาว เหมือนเป็นลมหายใจของอดีต ที่ยอมปล่อยพวกเขาไปเสียที ข้างหน้า คือเส้นทางที่ยาวไกล และอาจเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่สำหรับสองพี่น้อง คืนที่มืดที่สุด ได้ผ่านไปแล้ว และพรุ่งนี้ แสงเช้าจะส่องเข้ามาในชีวิตของพวกเขาอีกครั้ง พร้อมกับความกล้าหาญที่จะเผชิญกับทุกความจริง รุ่งเช้า แสงแดดอ่อนส่องผ่านม่านบางในห้องเช่าเล็ก หาหะ เสียงนกเริ่มขับขาน บรรยากาศเงียบสงบเหมือนเมืองยังไม่ตื่นเต็มที่ ธนานั่งอยู่ริมเตียง ในมือคือแฟ้มเอกสารที่เขาเก็บไว้ทั้งคืน สายตาเขาจับจ้องมัน เหมือนกำลังเตรียมใจสำหรับสิ่งที่จะตามมา พี่ชายเดินออกมาจากห้องน้ำ ใส่เสื้อเชิ้ตเก่าที่ยังคงมีกลิ่นฝุ่นจากใต้สะพาน แต่แววตาเขาเปลี่ยนไป สดใสขึ้น มั่นคงขึ้น พร้อมไหม ธนาถามโดยไม่หันไปมอง พร้อมแล้ว เสียงพี่ชายแน่นหนัก ทั้งสองเดินออกจากห้อง แสงเช้าทาบลงบนถนนที่เปียกจากฝนเมื่อคืน โลกดูสะอาดขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย เมื่อพวกเขาก้าวเข้าไปในสถานีตำรวจ เจ้าหน้าที่บางคนเหลือบมอง ใบหน้าธนาเต็มไปด้วยความแน่วแน่ เขายื่นแฟ้มให้เจ้าหน้าที่เวร ผมมีข้อมูลเกี่ยวกับคดีไฟไหม้เมื่อสิบกว่าปีก่อน และบุคคลที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด เจ้าหน้าที่เปิดแฟ้ม เอกสารภายในเรียงตัวเป็นระเบียบ มีทั้งรายชื่อธุรกรรมหลักฐานสำเนา แม้กระดาษจะเก่า แต่น้ำหนักของมันไม่อาจมองข้ามได้ เราจะส่งให้ทีมสอบสวนทันทีครับ เสียงของตำรวจจริงจังขึ้น ธนาเหลือบมองพี่ชาย ที่ยืนเงียบอยู่ข้าง หาหะ ในแววตาของเขามีทั้งความโล่งใจและ น้ำตา มันไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการที่ต้องใช้เวลา และความอดทน ธนาเดินออกจากสถานี ยืดตัวรับแสงแดด ครั้งนี้ แสงนั้นไม่แสบตา แต่มันอุ่นพอให้หัวใจเริ่มละลาย ข้างเขา คือพี่ชายที่กลับคืนมา ข้างหน้า คือความยุติธรรมที่เริ่มขยับ และไม่ว่าเส้นทางจะยากแค่ไหน เขาจะไม่หยุดเดินอีกต่อไป เสียงรถราเริ่มหนาแน่นขึ้นบนท้องถนน ผู้คนเดินสวนกันอย่างรีบเร่ง แต่สำหรับธนา ทุกย่างก้าวเหมือนถูกยืดออกด้วยความหมาย เขาเดินช้า หาหะ ข้างกายพี่ชาย เงาสองเงาทอดยาวไปบนพื้นทางเท้า ธนา เสียงพี่ชายดังขึ้นแผ่วเบา พี่เคยคิดว่าคงไม่มีวันได้กลับมาใช้ชีวิตแบบคนปกติอีก ธนาหยุดเดิน หันไปมอง ในดวงตานั้นมีหยดน้ำใสๆคลออยู่ พี่จะใช้ชีวิตใหม่ให้คุ้มเพื่อพ่อกับแม่เพื่อธนา และเพื่อพิสูจน์ว่าความจริงยังมีค่าพอให้สู้ ธนายิ้ม เขาไม่ตอบ แต่ยื่นมือออกไป พี่ชายจับมือเขาไว้แน่น เป็นการจับมือที่เชื่อมอดีตกับปัจจุบัน และส่งต่อไปยังอนาคต ทั้งสองเดินมุ่งหน้าไปตามถนน ไม่มีเป้าหมายชัดเจน นอกจากการใช้ชีวิต และเดินต่อ ด้วยศักดิ์ศรีของคนที่รอดกลับมา จากเงามืดของความลวง เบื้องหลัง เสียงเมืองยังคงดังต่อเนื่อง แต่ในใจของธนา เงียบสงบ เหมือนทุกคำถาม ได้พบคำตอบแล้วในที่สุด สองพี่น้องก้าวผ่านแสงแดดยามสาย เสียงนกร้องจากต้นไม้ริมถนนเติมเต็มความเงียบในใจ ธนาหยุดเดิน มองไปที่ฟ้าสีครามกว้างไกล ความรู้สึกหนักอึ้งเริ่มเบาลง เหมือนผืนฟ้าที่กว้างใหญ่ช่วยโอบอุ้ม เราจะไม่ปล่อยให้ความจริงถูกฝังอีก ธนาเอ่ยด้วยเสียงหนักแน่น พี่ชายพยักหน้า ไม่ว่าจะต้องเจออะไรเราจะเดินไปด้วยกัน สายลมพัดผ่านเบา หาหะ ใบไม้ไหวสะเทือนตามจังหวะชีวิตใหม่ ทั้งสองรู้ดี เส้นทางข้างหน้าคงไม่ง่าย แต่ตอนนี้ พวกเขามีพลังใหม่ และกันและกัน ความมืดในอดีตถูกแทนที่ด้วยแสงแห่งความหวัง และแม้ความจริงจะเจ็บปวด มันก็เป็นเส้นทางสู่การเยียวยา ธนาและพี่ชายก้าวเดินต่อไป ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญ และความรักที่ไม่มีวันจางหาย เวลาผ่านไปอีกหลายเดือน ธนาและพี่ชายร่วมมือกันเผยแพร่ความจริงอย่างค่อยเป็นค่อยไป เรื่องราวที่ถูกปกปิดถูกเปิดเผย ผู้คนเริ่มเข้าใจและยอมรับ แม้จะมีอุปสรรคและเสียงคัดค้าน แต่ความจริงยังคงยืนหยัด เหมือนแสงสว่างที่ค่อยๆส่องผ่านม่านหมอก ในวันหนึ่งที่แสงแดดอุ่นส่องผ่านหน้าต่าง ธนาและพี่ชายนั่งอยู่ด้วยกัน ไม่มีคำพูดใดจำเป็นต้องกล่าว เพียงแค่รอยยิ้ม และความสงบที่อยู่ในหัวใจ คือบทสรุปของเรื่องราวที่เจ็บปวด แต่เต็มไปด้วยความหวังและการให้อภัย พวกเขาไม่ใช่แค่ผู้รอดชีวิต แต่เป็นผู้สร้างอนาคตใหม่ ด้วยความรักและความจริงที่ไม่อาจถูกลบเลือน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตบทใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหมาย อย่างแท้จริง